มากันอีกแล้วนะครับกับทริปการเดินทางของพี่ๆชาว The 3FIFTY นะครับ Honda นะครับครั้งนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนเพราะพี่ๆชาวสมาชิก 350 นะครับ รวมตัวกันมากกว่า 80 คันนะครับขบวนรถเนี่ยยาวเหยียดเป็นกิโลเลยนะครับเพราะว่าครั้งนี้จะได้สมาชิกจากจังหวัดกรุงเทพชลบุรีระยองจันทร์นะครับรวมตัวกันยกพลลงหาดเจ้าหลาว จันทบุรี สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับแน่นอนว่าการท่องเที่ยวนั้นคงหนีไม่พ้นทะเลอย่างไม่ต้องสงสัยเลยงานนี้ทาง Honda เลยจัดให้นะครับกับพี่ๆน้องๆชาวรถคลาส 350 ทั้ง Forza 350 แล้วก็ ADV 350 ซึ่งบอกเลยว่ามีสมาชิกเพียบเรียกได้ว่า ครั้งนี้นะครับยอดสมัครกันทะลุเกินกว่าโควต้าที่ตั้งไว้ในช่วงแรกนะครับเพราะกิจกรรมในครั้งนี้และที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่าไปเที่ยวกับรถจักรยานยนต์ Honda เนี่ยมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับนอกจากจะเติมน้ำมันให้ฟรีระหว่างทางนะครับยอบอกเลยว่ากินหรูอยู่สบายแล้วยังมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกทุกขั้นตอน และที่สำคัญนะครับเที่ยวแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเดี๋ยวจะตามไม่ทันเพื่อนเพราะว่าจะขับขี่กันเป็นขบวนตามความเร็วที่เหมาะสมไม่มีทางทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนทริปนี้นะครับพวกเราจะขี่รถไปเที่ยวน้ำทะเลกันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งมีระยะทางรวม ไปกลับนะครับอยู่ที่ประมาณ500โลนะครับไปอย่างเดียว250กลับอีก250นะครับแน่นอนว่าระยะทางที่ขี่นี้กำลังสนุกและยังมีเวลาเหลือพอที่จะเล่นกิจกรรมชายหาดได้อย่างสบาย จุดนัดพบแรกนะครับเรานัดเจอกันที่ถนนบางนาตราดกม.25 นะครับเป็นปั๊มน้ำมันนะครับในช่วงเวลาของ 7 โมงเช้านะครับพี่ๆชาว350ในโซนกรุงเทพเนี่ยก็ต่างทยอยถึงจุดนัดโดยหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะได้มีการสแกน QR Code เพื่อเข้ากลุ่ม LINE นะครับซึ่งในกลุ่ม LINE เนี่ยก็จะมีการประกาศและข้อมูลที่สำคัญนะครับใน LINE กลุ่มเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีช่างภาพมืออาชีพเนี่ยหลายคนเลยคอยช่วยถ่ายรูประหว่างทางนะครับที่เรากำลังจะขับขี่กันเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกิจกรรมนะครับแล้วก็คอยอัปเดตรูปลงในไลน์กลุ่มเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้โหลดรูปไปโพสต์นะครับในช่องทางต่างๆของตัวเองเนี่ยแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย จุดนัดพบแรกนะครับ
นะครับก็จะเป็น
ทุกคนเนี่ยจะได้คูปอง
สตาร์ทนะครับที่เจ้าหน้าที่นะครับ
KFC นะครับเพื่อไปแลกอาหารและเครื่องดื่มนะครับเป็นการลองท้องมื้อเช้ากันก่อนนะครับที่จะออกเดินทางนะครับหลังจากที่ทุกคนมารวมตัวกันแล้วลองท้องเรียบร้อยแล้วนะครับจึงออกเดินทางมุ่งหน้า
ตอนนี้เป็นเวลานะครับ 8:02 นะครับก็ได้เวลาพอดีนะ
ไปยัง
ขบวนนะครับกำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางนะครับซึ่ง
โซนจังหวัดชลบุรีกันก่อนนะครับโดยขบวนของพี่ๆชาว
บอกเลยว่าทริปนี้สนุกแน่ๆนะครับ
350 เนี่ย ก็ไปเป็นอย่างระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดินทางเป็นรูปแบบขบวนนะครับ ออกสตาร์ทจากปั๊มน้ำมันถนนบางนาตราดมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าแถวช่วงบางทรายนะครับ เพื่อโฉบขึ้นไปบนสะพานชลมาศวิถีนะครับ เป็นการขี่รถกินลมชมวิวกันก่อนนะครับ แล้วก็เลี้ยวตัดออกไปยังถนนหลัก มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข 36 โดยเราทั้งขบวนเลยเนี่ยก็จะแวะเติมน้ำมันฟรีนะครับจาก Honda กันก่อนนะครับ โดยเป็นถังแรกนะครับที่ปั๊มน้ำมันนะครับ บางจากบนถนนหมายเลข 36 นี้นะครับ แล้วระหว่างนี้นะครับเราก็จะรอพี่ๆน้องๆชาว 350 จากโซนชลบุรีเนี่ยมาร่วมสมทบด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดแวะพักนะครับที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เข้าเขตของจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ก็แวะ
นะครับ
เข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็กินน้ำกินท่ากันก่อนนะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวรับน้ำข้างในนะครับรับน้ำตรงบริเวณเต็นท์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับ หลังจากที่ เรามาได้ประมาณ100กว่าโลแล้วนะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ จากปลายทางทั้งหมดนะครับ จากรูทวันนี้นะครับ ประมาณ 250 กิโลนะครับ เรามาได้ครึ่งทางเรามาแวะพักตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสมทบกับพี่ๆชาวHonda 350นะครับ จากชลบุรีก็มาร่วมกรุ๊ป ที่นี่นะครับ เป็นจุดนัดพบใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะเป้าหมายปลายทางของเราคือที่จันทบุรีนะครับ ไปหาดเจ้าหลาวนะครับ เราจะไปเล่นน้ำทะเลกันที่นั่นนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเมื่อโซนกรุงเทพและก็ชลบุรีเนี่ยรวมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตั้งขบวนนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ชุดย่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ขบวนเนี่ยยาวมากเกินไปบอกเลยว่าทีมเนี่ยขบวนยาวเป็นกิโลจริงๆนะครับ แล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้านะครับ เพื่อไปกิน ข้าวมื้อเที่ยงกันที่ร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดที่จังหวัดระยองนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าอาหารแต่ละมื้อเนี่ยพี่ๆทาง Honda เนี่ยก็จัดเต็มให้กับสมาชิกชาว 350 เลย หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเติมเสบียงท้องกันจนอิ่มและเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกเดินทางต่อนะครับ โดยมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี โดยระหว่างทางนะครับ เราก็จะมีการแวะเช็คอินตามจุดชมวิวนะครับ อย่างเช่น จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็นไฮไลท์ของจังหวัดจันทบุรีเลย ใครมาที่จังหวัดจันทร์ก็ต้องแวะไปถ่ายรูปที่นี่นะครับ ซึ่ง ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามของริมทะเล แล้วก็ถนนเส้นทางที่สวยงามนะครับ ช่วงนี้ทุกคนก็จะสบายๆนะครับ จากจุดนี้ไปไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงที่พักนอนของพวกเราชาว 350 กันแล้วนะครับ ที่พักหรูหราที่นี่นะครับแซนดุนเจ้าหลาวบีชรีสอร์ทนะครับ บอกเลยว่าในห้องเนี่ยโอ้โห เจ๋งมากๆเลยครับ แม้แต่ในห้องน้ำยังมีทีวีให้ดู แล้วก็ จากที่พักเรานะครับ เดินออกจากห้องพักไปไม่กี่ก้าวเนี่ย ก็ถึงชายหาดที่แสนสะอาดแล้วก็สวยงามด้วย บอกเลยว่าบรรยากาศช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนะ ตอนที่พระอาทิตย์ส่องประกายแสงลงมาที่ผิวน้ำทะเลนะ โอ้โห สวยมากๆนะครับ แน่นอนว่า ความสนุกนะครับพอหลังจากที่เราเดินทางมาถึงที่พักแล้วไม่ได้จะจบลงนะครับแต่แค่เป็นการเริ่มต้นนะครับของความสนุกเพราะว่าในช่วงตกเย็นนะครับนี่เลยพี่ก๊อฟสุดหล่อ MC ของเรานะครับก็ประกาศให้ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันที่จุดนัดพบนะครับช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเพื่อมาเล่นกิจกรรมริมชายหาดกันนะครับโดยในแต่ละสีเนี่ยก็ จะมีสมาชิกของทั้ง 4 พื้นที่นะครับ4โซนเนี่ยรวมกันอยู่นะครับแล้วก็จะต้อง ส่งตัวแทนนะครับจำนวน 10 คนออกมาเล่นเกมชักเขย่อกันนะครับเกมต่อไปก็จะเป็นแชร์บอลแล้วก็วิ่งกระสอบนะครับซึ่งทีมไหนที่สามารถชนะนะครับก็จะได้คะแนนสะสมไปนะครับแล้วก็จะมีการมอบรางวัลในช่วงปาร์ตี้ช่วงค่ำด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่หลังจากที่เล่นกิจกรรมแล้วหรือว่าว่างนะครับก็ยังสามารถไปเล่น กิจกรรมนอกเหนือจากนี้นะครับที่ทาง Honda เนี่ยเตรียมไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็น SUP board เล่น banana boat ว่ายน้ำนะครับส่วนทีมงาน Cycle Road เนี่ยก็มีติดอุปกรณ์ดำน้ำตื้นไปด้วยนะครับก็จะได้ไปดำดูความสวยงามใต้ท้องทะเลของหาดเจ้าหลาวแห่งนี้กันนะครับนอกจากนี้นะครับใครที่ไม่เล่นกิจกรรมน้ำทางทะเลนะครับก็ยังมีกิจกรรมลอยลูกปัดนะครับเพื่อแบบพาน้องๆหนูๆเนี่ยครับไปเพลิดเพลินได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับระหว่างนี้ พอตกเย็นนะครับก็เป็นช่วงเข้าสู่งานปาร์ตี้ที่ทุกคนรอคอยนะครับพร้อมด้วยอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วก็อาหารทะเลที่เตรียมเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกุ้งย่างแล้วก็ปลาหมึกย่างแบบที่กินกันได้ไม่อั้นเลยพร้อมกันนี้นะครับก็ยังมีเครื่องดื่มหลากหลายประเภทเตรียมเอาไว้ให้กับทุกคนในงานด้วยตบท้ายด้วยการประกาศแจกของรางวัลนะครับจากการเล่นเกมในช่วงเย็นนะครับซึ่งทางผู้บริหารไทย Honda เนี่ยก็ได้เป็นคนมอบนะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณพี่ๆชาว350นะครับที่มาร่วมจอยความสนุกในทริปนี้กันเป็นจำนวนที่เกินคาดเลยนะครับสูงมากถึง80คันโอ้โหขบวนนี้ยาวเหยียดเลยแน่นอนว่าปาร์ตี้ครั้งนี้นะครับจะขาดสีสันไปไม่ได้เลยนะครับกับเสียงเพลงแล้วก็ความสนุกนะครับจากนักร้องและนักเต้นจากทั้งบนเวทีนะครับพอตกดึกนะครับนักเต้นหน้าเวทีนี่บอกเลยว่าสนุกกว่าบนเวทีครับจนหมดเวลานะครับทุกคนจึงแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่โหมดทริปวันที่2ของทริปนี้นะครับบอกเลยว่าวันที่2ก็ยังมี เส้นทางสวยงามในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยให้ได้ไปขี่รถเที่ยวกันต่อนะครับ พอช่วงเช้าวันที่2นะครับหลังจากที่ทุกคนตื่นมาพร้อมกับความสดชื่นแล้วก็ออกมาทานมื้อเช้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่างทยอยออกมาเช็คเอาท์กันในช่วงเวลาประมาณ 9:30 นนะครับและก็ล้อหมุนออกจากที่พักประมาณ 10 โมงนะครับโดยพวกเราชาว350นะครับกว่า 80 คันเนี่ยล้อหมุนไปยังชุมชนโบราณนะครับบ้านเรือนที่ยัง รักษาอนุรักษ์ทรงบ้านแบบดั้งเดิมเอาไว้นะครับในตลาดก่อนที่จะแวะทานมื้อเที่ยงกันที่ร้านฉุยจันทบุรีแล้วก็ขี่รถไปชมโบสถ์คริสต์อาสนวิหารของพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนของจังหวัดจันทบุรีนะครับที่นี่มีประวัติความเป็นมายาวเหยียดเลยนะครับต้องบอกว่า เข้าไปภายในพื้นที่เนี่ยโอ้โหทั้งเย็นทั้งสวยงามมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าใครมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็สามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของที่นี่ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับจึงไปแวะทาน เครื่องดื่มเย็นๆนะครับกันที่ร้าน Gus Coffee นะครับซึ่งออกจากนอกตัวเมืองของจังหวัดจันทบุรีมาแล้วครับซึ่งกำลังจะผ่านจังหวัดระยองนะครับบนถนนหมายเลข344นะครับ จากจุดนี้นะครับชาว T50 นะครับก็จะเดินทางมุ่งหน้ายิงยาวโดยระหว่างทางนะครับสมาชิกจากโซนระยองแล้วก็ชลบุรีนั้นก็จะแยกขบวนออกเป็นช่วงๆนะครับระหว่างทางเป็นอันจบทริปในความสนุกครั้งนี้นะครับต้อนรับหน้าร้อนนะครับผมบอกเลยว่าในช่วงฤดูร้อนนี้ไม่มีอะไรสนุกกว่าการได้ไปเที่ยวทะเลอีกแล้วไม่เชื่อไปกับรถจักรยานยนต์ Honda ดูสิความสนุกจะมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวแน่นอน ทีมงาน Cycle Road ฟันธงครับผม
ชื่ออะไรครับ
โจครับผม
พี่โจนะครับผมมาจากสาขาไหนครับ
ครับ มาจากสาธุครับ
มาทริปนี้กี่ครั้งแล้วครับแบบนี้
มาครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สนุกดีครับกิจกรรมก็เยอะดีครับ
แล้วรู้สึกทริปนี้ประทับใจอะไรมากที่สุด
ก็การจัดทริปที่ดีครับ
ครับผมปกติ
ครับเป็นการที่ manage เวลาที่ดีว่าแวะตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยมันกำลังพอดีทุกอย่าง
อ่า ครับผมปกติขี่รถเที่ยวบ่อยไหม
ก็บ่อยครับผม
บ่อยใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดมีทริปหน้าอีกไปไหม
ครับ ออกไปครับผม
ไปนะครับผม
ไปครับ
โอเคได้ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ชื่อแบงค์ครับผม
ครับผมมาจากสาขาไหนครับ
สาธุเจริญยนต์ครับ
ปกติขี่รถเที่ยวบ่อยไหม
ก็เกือบทุกทริปของสาธุช่วงนี้ครับเพราะว่าเพิ่งออกตั้งแต่ออกมาก็หลังๆก็เริ่มบ่อยครับ
โอ้โห แปลว่าได้ออกทริปกับ Honda เนี่ยมาหลายครั้งแล้ว
ถ้าของ Honda นี้สองครั้งครับ
สองครั้งใช่ไหมครับชอบอะไรมากที่สุดทริปนี้
ชอบอะไรบ้างที่สุด
เล่นน้ำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปาร์ตี้
กิจกรรม กิจกรรม แล้วก็แบบเหมือนการจัดเวลารอบนี้แบบว่าเหมือนตามแผนที่ วางไว้มากกว่าทริปเก่าอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วระยะทางอะพี่สำหรับทริปเนี่ยที่ไปประมาณ250กับ250เนี่ยพี่คิดว่ามันมากไปมันน้อยไปหรือว่ากำลังดี
สำหรับ ผม ชอบอยู่แล้วครับ
ชอบอยู่แล้ว
เพราะว่าอย่างสาธุพาไปก็มีไปเขาค้อภูทับเบิก
อ่าแต่ว่า
ก็ ได้อยู่แล้วไม่ได้ติดใช่
ได้หมดได้หมดใกล้ๆได้หมด
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะชื่อนาสุดานะคะมาจากสาธุเจริญยนต์ค่ะ
สาธุเจริญยนต์ปกติออกทริปกับฮอนด้าบ่อยไหม
ค่ะ ส่วนมากจะออกของร้านนะคะยังครั้งแรกกับ Honda ค่ะ
แล้วทริปเนี้ยที่เราไปจันทบุรีเนี่ยชอบอะไรมากที่สุดระหว่างไอ้พวกกิจกรรมพวกขี่รถอะไรเงี้ย
ชอบกิจกรรมชอบเจ้าหน้าที่ที่จัดระเบียบรถได้ดีอะค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ สนุกด้วย
ครับแล้วไอ้กิจกรรมชายหาดล่ะ
แล้วก็ กิจกรรมชายหาดชอบค่ะสนุกค่ะชอบ Banana Boat
ชอบ banana boat ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค
แต่ว่ารอบหน้าขอให้ Honda เปลี่ยนไซส์เสื้อให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> จาก XL เป็น 2XL ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ระวังหลังระวังหลังระวังหลังนะ